สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับ เลเบิ้ล วัน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เดือนจะมาแนะนำเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดยี่ห้อ TSC ตระกูล T E Series มีด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นค่ะ ก็จะมี ที อี สองร้อย ที อี สองหนึ่งศูนย์ ที อี สามร้อย ที อี สามหนึ่งศูนย์ ถ้าเราพูดถึงเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดแล้วนะคะ ก็จะสามารถพิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดได้เหมือนกันหมดทุกรุ่นค่ะ แต่หัวใจหลักอยู่ที่หัวพิมพ์ วันนี้เดือนจะมาเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างกันชัดๆเลยนะคะ โดยอ้างอิงสเปคจากทางเจ้าของแบรนด์เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างนะคะ หลักๆก็จะมีตัวเครื่องนะคะ หน้าตาเหมือนกันทั้งสี่รุ่นเลย แล้วก็จะมีแกนสติกเกอร์ แกนริบบอน อะแดปเตอร์ สายไฟ สาย ยู เอส บี แผ่นนี้นะคะจะมี driver พร้อมโปรแกรม Bartender Ultra Lite ค่ะ รองรับระบบปฏิบัติการ Windows เจ็ด ขึ้นไปนะคะ ซึ่งตัวที่เราแถมให้นะคะ ไม่สามารถดึงฐานข้อมูลจาก Excel มาพิมพ์ได้ ส่วนหน้าตาโปรแกรมจะคล้ายๆ Word เลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก ภายในกล่องนะคะ เรามีอุปกรณ์ให้ครบเซต ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เรามาดูความแตกต่างของแต่ละรุ่นกันค่ะ เจ้าตัว ที อี สองร้อย กับ ที อี สองหนึ่งศูนย์ นี้นะคะ ความละเอียดของหัวพิมพ์อยู่ที่ สองร้อยสาม ดี พี ไอ หน้ากว้างของหัวพิมพ์จากซ้ายไปขวา สี่จุดสองห้า นิ้วนะคะ ความเร็วในการพิมพ์อยู่ที่ หก นิ้วต่อวินาทีค่ะ ส่วนเจ้าตัว ที อี สามร้อย กับ ที อี สามหนึ่งศูนย์ นะคะ ความละเอียดของหัวพิมพ์อยู่ที่ สามร้อย ดี พี ไอ หน้ากว้างของหัวพิมพ์จากซ้ายไปขวา สี่จุดหนึ่งหก นิ้ว ความเร็วในการพิมพ์ ห้า นิ้วต่อวินาทีค่ะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมความเร็วในการพิมพ์ถึงต่างจากเจ้าตัว สองร้อยสาม ดี พี ไอ ทั้งที่เครื่องสองตัวนี้เท่ากันเลยนะคะ หลักการทำงานมีอยู่ว่าเมื่อความละเอียดเพิ่มขึ้น ความเร็วจะต้องลดลง เพื่อให้สอดคล้องต่อการทำงานของระบบเครื่องพิมพ์ค่ะ เครื่องทั้งสี่รุ่นนี้นะคะ สามารถทำงานได้ถึงสองระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบถ่ายโอนความร้อนผ่านผ้าหมึก ก็คือต้องใช้หมึกนี้นะคะ พิมพ์คู่กับสติกเกอร์ แล้วก็แบบถ่ายโอนความร้อนโดยตรง ก็คือต้องใช้สติกเกอร์หรือกระดาษความร้อนเท่านั้น หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Direct Thermal ค่ะ เรามาดูด้านในของตัวเครื่องกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่สติกเกอร์ สามารถใส่สติกเกอร์แกนหนึ่งนิ้ว และแกน หนึ่งจุดห้า นิ้วได้ หรือเส้นผ่านศูนย์กลางตัวสติกเกอร์รวมแกนไม่เกิน ห้า นิ้ว ตรงนี้เป็นช่องใส่ริบบอน สามารถรองรับแกนริบบอนได้ถึงสองขนาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกน ศูนย์จุดห้า นิ้ว และแกน หนึ่ง นิ้ว สามารถใส่ริบบอนหน้ากว้างได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ความยาว สามร้อย เมตร หัวพิมพ์เปิดได้กว้างนะคะ ใส่สติกเกอร์ก็ง่าย ใส่ริบบอนก็ง่าย ตัวเครื่องออกแบบมากระทัดรัดง่ายต่อการใช้งานมากเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ความละเอียดที่ สองร้อยสาม ดี พี ไอ กับ สามร้อย ดี พี ไอ เหมาะกับงานลักษณะไหนค่ะ ความละเอียดที่ สองร้อยสาม ดี พี ไอ ก็จะเหมาะกับทุกธุรกิจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทั่วไป ร้านวัสดุก่อสร้าง สติกเกอร์แปะกล่อง กระดาษแท็กที่มี black mark สีดำด้านหลัง แบบนี้ก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนกันค่ะ ความละเอียด สามร้อย ดี พี ไอ ก็จะเหมาะกับงานที่มีความละเอียดสูง อย่างงานจิวเวลรี่ค่ะ แปะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนการเชื่อมต่อของ ที อี สองร้อย กับ ที อี สามร้อย จะเป็น ยู เอส บี อย่างเดียว ที อี สองหนึ่งศูนย์ กับ ที อี สามหนึ่งศูนย์ จะมีพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง และพอร์ต แลน เพิ่มเข้ามาค่ะ สำหรับเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดตระกูล ที อี เป็นตัวเริ่มต้นของ TSC เลยก็ว่าได้ค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่กำลังมองหาเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดที่ราคาไม่สูง และยังใช้งานง่ายอีกด้วยค่ะ ลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลนะคะ ของเรามีบริการติดตั้ง พร้อมสอนการใช้งานในเขตกรุงเทพและปริมณฑลให้ฟรีค่ะ อยากให้ เลเบิ้ล วัน ดูแลติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนฝากติดตามชมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ